ลดน้ำหนักแล้วนะคะ แต่น้ำหนักไม่ลงให้คุณเช็คเรื่องนี้ด่วนเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสาวๆวัย 40 ที่เรามีภารกิจที่ต้องดูแล รอบด้านมากๆเลยนะคะ แล้วเราเนี่ย ลดน้ำหนักไม่ลงให้คุณเช็คเรื่องของความเครียดนะคะ ความเครียดคุณครูวีอธิบายแบบนี้นะ ว่าถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยตั้งใจที่จะลดน้ำหนักมากๆนะคะ นั่นเนี่ยคุณเริ่มเครียดแล้วนะคะ วิธีการแก้ไขถ้าเกิดคุณตั้งใจลดน้ำหนักมากๆนะคะ ให้คุณผ่อนคลาย สบายๆ ชิลๆนะคะ ไม่ต้องไปเน้นกับมันมาก หรือบางมื้อเราจะหลุดนะคะ หลุดโฟกัสการกินไปบ้าง ไม่ต้องไปซีเรียส หรือเราหาอาหารที่มันควรที่จะกิน หรืออาหารในกลุ่มสีเขียวนะ เราหาไม่ได้ ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วมนุษย์เนี่ยดำรงชีวิตได้เนาะด้วยความยืดหยุ่นนะคะ ถ้าเราเนี่ยอยู่บนความตึงมากๆ มันก่อให้เราเกิดความเครียดนะคะ พอเราเครียดแล้วปุ๊บน้ำหนักเราเนี่ยจะไม่ลดลงเนาะ หรือ2ถ้าเรานะคะเครียดกับเรื่องอื่นๆ แล้วเราหาทางออกไม่ได้ แล้วเราก็ใช้การกินเป็นการแก้ปัญหา อันนี้คุณครูวีก็บอกได้เลยค่ะว่ามันจะทำให้การลดน้ำหนักของเราเนี่ยไม่ได้ผลเนาะ เราเครียดเรื่องอะไรนะคะ คุณครูวีก็แนะนำว่าเราควรที่จะไปแก้ปัญหาในเรื่องนั้นๆ เรามีปัญหาในเรื่องความสัมพันธ์ เราก็ไปแก้ในเรื่องความสัมพันธ์ เรามีปัญหาในเรื่องการงาน เรื่องการเงิน เราก็ไปแก้เรื่องนั้น แต่นะคะขอร้องว่าไม่ควรใช้การกินนะคะ เป็นการแก้ปัญหา ไม่ใช่ว่าทุกปัญหาแก้ไขได้ด้วยการกิน อันเนี้ยนะคะ น้ำหนักคุณจะขึ้น คุณจะอ้วน แล้วสุดท้ายคุณก็จะป่วยนะ อย่าใช้การกินนะคะ ในการแก้ปัญหาเนาะ เป็น2เรื่องที่คุณครูวีฝากไว้ ถ้าเกิดใครลดน้ำหนักแล้วไม่ลงนะคะ ตรวจสอบตัวเองว่าวันนี้เราตั้งใจมากเกินไปไหม ตั้งใจมากจนเราเครียดนะคะ หรือเราใช้การกินแก้ปัญหาทุกๆอย่างหรือเปล่านะคะ ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยให้เรากลับมาแก้ไขที่สาเหตุว่าจริงๆแล้วปัญหาที่เราเจอเนี่ยมันคืออะไร มีปัญหาความสัมพันธ์แก้ที่ความสัมพันธ์ มีปัญหาเรื่องการเงิน ก็ไปหาวิธีการแก้ไขเรื่องการเงิน หรือมีปัญหาเรื่องการงาน ก็ไปแก้ไขที่การงานนะคะ แก้ให้ถูกจุดเนาะ ถ้าเราสามารถผ่านเรื่องนี้ไปได้นะคะ คุณก็ประสบความสำเร็จในการลดหุ่นไปได้มากเกินครึ่งแล้วนะคะ แล้วที่เหลือนะคะ เราก็มาลุยกันในเรื่องของการกินที่ถูกต้องนะคะ ในเรื่องของการเว้นการกินต่างๆเนี่ย เรามาสามารถเรียนรู้กันได้ แต่ว่าบอกได้เลยค่ะว่าถ้าวันนี้คุณ มีความเครียดอยู่แล้วเนี่ย การลดน้ำหนักของคุณเนี่ยสำเร็จได้ยากมาก ขอให้ทุกคนมีหุ่นดีมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คุณครูวีด้วย ฝากกดติดตาม กดข้อจอข้อใจให้ด้วยนะคะ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ใครสนใจนะคะ จะมาลดหุ่นด้วยกัน ติดต่อที่ inbox ได้เลยค่ะ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย